มีให้มาโอ้ยนี่ไงโอ้โห เฮ้ย โคตรสวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ของก้งพารวยครับทุกคน หายไปหลายวันเลยพอดีช่อง V2 โดนแบนโอ้ ยังเซ็งโอ้อยู่ดีโดนแบนเฉยปิวไปทั้งช่องไง ก็เลยหายไปสักพักเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวไว้สร้างใหม่แล้วกันโอ้ เซ็งมากทุกคน มาเดี๋ยววันนี้เรามาจัดวัวเหมือนเดิมดีกว่า ไปจัดสาวทัพมันก่อนโอเคนะผมว่าถือว่าขึ้นมาดีอะ มันเล่นง่ายแต่ง่ายรู้สึกโอเคเดี๋ยว ไปดูก่อนเดี๋ยวไอ้จัดใหม่บางทีก็ อาจจะไปจัดวัวก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไปจัดหนูก่อนเพราะเห็นคนเม้นในคลิปก่อนๆที่ไปถามว่าอยาก เห็นผมเล่นเกมอะไร เดี๋ยวไว้จัดให้แล้วกันเดี๋ยววันนี้มาจัดเกมวัว เช้าๆแบบนี้ดูว่ามันจะได้หรือเปล่าอะ เพราะปกติตอนเช้าไม่เคยจะแย่เท่าไหร่อะ มีดีๆอะ วันนี้เอามาแค่ 1,000 กะลองๆหมุนก่อนโอ้ หัวเสียมาก อยู่ดีมันก็หายไปเลย เบ็ดหนักเลยแล้วกัน20มาเริ่มกันโอ้โห อย่างเซ็ง ไม่รู้ว่าปิวเพราะอะไรอะ คือหายไปเลยอะงงมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสร้างใหม่แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทุกคน โอ้โห เงียบเหมือนกันเนี่ย <laughs> เงียบเหมือนกันนะเนี่ยวัว โอ้ยทองเกิดมาเฮ้ยมาปะเฮ้ยสวยโอ้โหในที่สุด โอ้โหทองเมื่อกี้ไม่มาแต่ว่าโดด เริ่มทองมาให้อยู่ ส้มผ่านไปก่อน ขอที่ดีหนัก เช้าๆแบบนี้อย่า ทำให้โอ้โห พูดยังไม่จบเลยโอ้โหแม่งเล่นมาแบบนี้ ไปต่อกันโอ้โห มาให้แบบ วัวนรกจริงๆ ต้องยอมเขา คนนี้จริงๆวัว ไม่เป็นไรต่อแล้วกัน เช้าๆแบบนี้ไม่อยากหัวเสียอะไร <laughs> มันจะไม่ไหวอะ เดี๋ยวได้หนีไปเล่นเกมอื่นอีก โอ้เงียบเหมือนกันนะเนี่ย ทองขาดไป3แถว โอ้โหเอาวะ เอาวะโอ้โห <laughs> สม20 บาทโอ้ ทำไม หนีไปเล่นเกมอื่นเธอ <laughs> พอกลับมาทำไมเงียบแบบนี้ โอ้โหอย่าบอกว่าแต่เช้าเลยนะ เฮ้ยโอ้สองปะปะเอ้ยโอ้โหนี่ไงวาย เดี๋ยวมีทองมาโอ้สวยอยู่ เกือบลดจนจะหมดละ ขึ้นมาหน่อย460 บาท ใช้ได้ ห่างหายกันมานานคิดถึงกันหน่อยอย่าทำให้กันหัวเสียนะ เฮ้ยบัว โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห สองรอบ โอ้โหโดดสองรอบทุกคน มาขอจังๆอ่ะ อย่าเป็นเหมือนรอบแรกไม่เอาโอ้โหมาแบบนี้เหมือนรอบแรกปะเนี่ย สวย เกือบแล้ว สองปะป่าสองปะป่า โอ้โหมาจริงโอ้โหสองปะป่าไปดิ ยาวๆไปทุกคน มา โอ้โหมันให้อยู่ บอกแล้วเช้าๆไม่เคยพลาด เกมทั้ง smooth ทั้งดีโอ้โห <laughs> มันต้องมาแบบนี้ โอ้ super mega win 2,000 บาท โอ้ยสวยสวยมากสมป่า ไม่เคยผิดหวังเลย เดี๋ยวเพิ่ม bet ดีกว่าทุกคน สัก32ไหม ไม่อยากเพิ่มสูงมากอะ แค่นี้ก็พอ อันนี้จะมาลองเฉยๆว่าวัวมันยังดีอยู่ไหมมาไหม หลอกหลอกอีกแล้ว อ๋อ ตรงกลางน่าจะเป็นถุงเงินนะเมื่อกี้ เว้นอีกอะเอ้ยโอ้โหได้อยู่ ใช้ได้352อ่ะเพิ่มอีกโอ้ถุงเงิน โอ้โหให้มันได้แบบนี้ ให้มันได้แบบนี้วัว วัวโอ้โหเอ้ยดูได้ big win big win วายโอ้โหวายสองช่องแล้วก็ทอง ขึ้นได้อยู่นะทุกคน เฮ้ยมันโอเคมากเลยอะ เดี๋ยววันนี้เล่นทำทุนดีกว่า จะลองเล่นอันนี้แล้วเป็นทุนไป ปั่นเกมหนูแล้วกันเพราะเกมหนูรู้สึกว่า เคยไปลองมันแตกยากกว่าเกมวัว Fortune Mouse อ่ะ อันนี้ก็ Fortune Off เกมมันคล้ายๆกันแต่ ผมว่าเกมหนูมันแตกยากกว่า มาขออีกสักหน่อยกันจะได้หยุด มีให้ไหมโอ้ยนี่ไงโอ้โห เฮ้ย โคตรสวย มันอยากเล่นต่ออะ แต่ไม่ดีกว่าพอละ 4,000 ถือว่าสวยอะ เดี๋ยวไปเจอกันเกมหนูกัน ไว้ ดูก่อนพรุ่งนี้หรือว่ายังไง แต่วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันทำทุนนะเดี๋ยวเอาไปทำทุน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไปละ